สวัสดีครับ เช้านี้มาดู รีบตื่นแต่เช้ามาดูช้างมาดูพลายราเชนนะครับ กลัวหญ้าจะหมด แต่ว่าพอมาดูแล้วเนี่ย ยังกินไม่รอบหลักเลยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเชือกมันยาวนะครับ โซ่มันยาวนะครับ กินไม่หมดครับนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ดูครับเชือกครับ ผูกไว้นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ดูครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับทั้งฝั่งเลยครับ ยังไม่เดินขึ้นไปกินนะครับ นี่คือต้นระกำนะครับ ใบอ่อนๆช้างจะกินนะครับ แต่ว่าถ้าที่ตอนแก่ๆมันจะมีหนามนะครับ เห็นไหมครับ เป็นป่าระกำดูครับ เชือกไปโน่นเลยนะครับ นะครับ โน่นช้างยืนอยู่ตรงโน้นนะครับ เห็นไหมครับ โน่นคือพลายราเชนนะครับ ยืนอยู่ เห็นไหมครับ โอ้โห อิ่ม อิ่มมากๆนะครับ อิ่มนะครับ นี่เป็นต้นโตล้านต้นเล็กๆครับ ยังไม่กินหมดเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ ยังกินไม่หมดเลยนะครับ ในหลักครับนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ตอนเย็น ก็ค่อยมาเลื่อนอีกทีนะครับ ดูนะครับ ในหลักจะมีโขดหินใหญ่นะครับ โขดหินใหญ่นะครับ อยู่ในหุบนะครับ อยู่ในหุบ นี่เป็นโขดหินใหญ่นะครับ อยู่ในความชุ่มชื่นนะครับ ดูครับ อยู่ในความชุ่มชื้น ชุ่มชื่นนะครับ ครับป่าช้างยังกินไม่หมดเลยนะครับ หญ้านะครับ เพราะงั้นเราก็ต้องดูครับนะครับว่าหญ้าเนี่ย มันหมดหรือยังครับ ดูครับ ช้างยังหยิบกินยังหากินอยู่เลยครับ เห็นไหมครับ หักต้นไม้กิน หักกิ่งไม้กินใบไม้นะครับ นะครับ อยู่กับความอุดมสมบูรณ์ อยู่กับแหล่งน้ำนะครับ นั่นที่ยืนอยู่เนี่ยจะเป็นห้วยนะครับ หุบห้วยนะครับ ยืนอยู่ท่ามกลางสายน้ำนะครับ จากธรรมชาตินะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ดูนะครับ ดู ถ้าเกิดว่ามันหมดแล้วก็เลื่อนไปเลยนะครับ ช้างยังกินอยู่เลยนะครับ นะครับ กินต่อครับ ยังไม่หมดนะครับหญ้าครับ มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังมีเยอะแยะอยู่นะครับ นะครับ เพราะงั้นเนี่ย เจอหุบห้วย เจอแหล่งน้ำนะครับ เราก็ผูกให้ติดซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ผูกคล่อมทีเดียวนะครับ ปลูกก้อมทีเดียวก็ต่อไปก็หมดหญ้าง่ายเร็วนะครับ มันอยู่ที่การบริหารจัดการแล้วก็ความคิดและมันสมองนะครับ เช้านี้กับพลายราเชนครับนะครับ ดูครับเชือกเดินมานะครับ นี่ครับต้นเตาร้างต้นเล็ก ๆ นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือต้นเตาร้างนะครับ ต้นเล็ก ๆ นะครับ ลูกเตาร้างนะครับเรียกครับนะครับ แหล่งน้ำแหล่งหญ้านะครับ ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ใครที่รักป่ารักธรรมชาติรักภูเขานะครับ ก็สนุกนะครับ บันเทิงนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบในป่าในเขานะครับ คนที่กลัวผีก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ นี่ครับผูกเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผูกกับดูครับ ผูกไว้ตรงนี้นะครับ แต่ดูสิครับการกินนะครับ การกินอุดมสมบูรณ์ไหมครับนะครับ แหล่งน้ำเห็นไหมครับ นี่ครับละเอียดยิบเลยนะครับรกร้างเลยนะครับ ตอนที่เข้ามาผูก แต่เวลาช้างเข้ามาเห็นไหมครับ ช้างเข้ามานี่คือ ไม่ต้องแผ้วถางนะครับ ไม่ต้องแผ้วถางเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ ราบเป็นหน้ากลองไปเลยนะครับ ดูสิครับ การกินเห็นไหมครับ ต้นกล้วยนะครับ ดีกว่าปล่อยให้แก่ตายนะครับ พืชผลนะครับ ก็ให้ช้างกินมีประโยชน์มากกว่าดีกว่านะครับ โอเคครับ เช้านี้กับพลายราเชนนะครับ ผมจะพยายามให้ทุกคนดูเป็นหลักเป็นเคสเคสไปนะครับ ว่าวิธีการเลี้ยงนะครับ ของแต่ละวันนะครับ ว่ามันอยู่อย่างไรนะครับ เพราะว่าวงการนี้นะครับ ไม่มีวันจบสิ้นนะครับ วงการช้างนะครับ วิถีชีวิตไม่มีวันจบสิ้นนะครับ มันแปรเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ตามสถานการณ์ตามยุคสมัยนะครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.